คือน่ารักมากคือค่อนข้างจะเป็นการทำงานในลักษณะของเชิงบวกนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำงานในเรื่องของการ ไปจับผิดหรือว่าเป็นเรื่องของการลงพื้น
เรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อกี้ก็พอเข้าใจถึงชมรมนะครับตามที่ท่านพิธีกรท่านได้กล่าว ช่วยดำเนินการทุกทุกปีนะครับผมใช้คำว่าทุกๆปีในช่วง สิบสามปีที่อยู่ที่จังหวัดชุมพรเนี่ย ผมผมพูดได้เลยว่าทุกปีแต่บางปีก็หนักบางปีก็เบา
และคนที่เขากำลังบอกเราว่าเอ๊ะตรงนี้ช่วยดูกันหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยดิฉันยังคิดเลยเรื่องฟังนี้ว่า
ชายฝั่งเข้ามาเป็นเจ้าภาพสืบเนื่องจากกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเป็นคู่กรณีนะครับซึ่งอยู่ในกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้นก็ให้อีกกรมหนึ่งมาเป็นเจ้าภาพมารับฟังความคิดเห็นเสนอแนะอะไรต่างๆนะครับ แต่ท้าย
ครับก็ขอนำเรียนเบื้องต้นว่าแนะนำตัวไปด้วยนะครับ ก็จะมีเวลาพอแน่ไม่เกินเที่ยง เพราะว่าชลประทานเองพูดไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งนำเสนอไม่ค่อยเก่งนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็สรุปว่าย้ายมาอยู่ชุมพรเป็นรอบที่สามนะครับ ก็เพราะว่าชุมพรเป็นบ้านเกิดผม
อ๋อดินดินกองนี้น้องเขาบอกไว้ซ่อมเวลาที่มีปัญหาหาดินไม่ได้ก็จะซ่อมกองนี้
แนวแดนนะนู่นยาวไปนู่นเลยพี่ไม่ใช่น้อยละ
ใช่ไม่น้อย
เต็มหนองใหญ่เลยแล้วว่า การนักที่ถอยว่าจะเนี่ยจะร่วมกับชมรมของพี่วิโรจน์ชมรมของ
ของคนอื่นก็ได้ค่ะ
หนองใหญ่เนี่ยหนองใหญ่
บอกไปหลายๆที่หอการค้าอะไรก็
ในคลอง
ครับใต้ใต้แมคโครลงนู่นนะผม
เดี๋ยวงานออกไม่ดีพี่ก็ว่าผมเนี่ย
ไม่ไม่ว่า
แมคโครเดินติดต้นไม้
ที่จริงผลมาเนี่ยแบบว่านั่นได้หลีกเลี่ยงได้ไม่ได้ตัดตัดตัดไป
แต่ว่าถ้าถ้าจะปลูก
ของอะไรฮะ
ได้มาเยี่ยม โครงการ
ของปปชใช่ไหม
หัววังพนังตัก ก็คืออยู่ในเครือข่ายของ
ปปชค่ะ
ปปชจังหวัดชุมพรนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้ทาง โครงการชลประทานชุมพรนะครับได้นำเรียน เกี่ยวกับข้อมูลที่ขุดลอกคลองหัววังพนังตักซึ่งคลองหัววังพนังตักเองนะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพร ในส่วนลุ่มน้ำคลองท่าตะเภานะครับ แล้วก็ใกล้ๆเองแล้วนี่ก็ฝั่งขวามือผมก็คือหนองใหญ่ ซึ่งหนองใหญ่เองณวันนี้จะเห็นว่าผักตบแทบจะไม่มีแล้วเพราะได้ ร่วมกับทางจังหวัดโยสำนักงานโยธาธิการจังหวัดกรมชลประทาน แล้วก็พี่น้องอบต ผู้นำชุมชนทั้งหมด พี่น้องประชาชนด้วยได้ มีทำจิตอาสาประมาณสองสามครั้งแล้วที่ผ่านมานะครับ เพื่อเป็นที่เชิงท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับและเก็บน้ำ ไว้ใช้ฤดูแล้งนั่นคือพื้นที่ของหนองใหญ่นะครับส่วนคลองหัววังพนังตักที่ ดูอยู่ด้านด้านหลังของพวกเรานะครับ คลองนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการป้องกันภัยเมืองชุมพรเหมือนกันป้องกันโดยผันน้ำจากคลองท่าตะเภา นะครับสู่ คลองหัววัง แล้วก็น้ำส่วนนี้แหละครับที่ ที่ชลประทานควบคุมไม่ให้น้ำเข้าท่วมใน พื้นที่ชุมชนเมืองชุมพรครับ
ขอบคุณมากครับ
ทางชลประทานนะคะที่มาให้ความกระจ่างในเรื่องของการขุดลอกคลองของหนองใหญ่ค่ะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับส่วนรวมทั้งหมดในตัวเมืองชุมพรนะคะแล้วก็ได้เห็นของการเเก็บดินเพื่อไว้ในการป้องกันในในที่ต่างๆที่จะชำ
กับร้อยปีแก่นุ้ยเป็นเทพบุตรอยู่เมืองนรกแล้ว
มันคงไม่ มันคงจะไม่เลวร้ายถึงกับว่าหาดทรายจะหายไปทั้งหมดนะคะ แต่ว่าก็ต้องเฝ้าดูเพราะว่าทุกคนก็เป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของแลหาดทรายรีเมื่อมาชุม
เจอพดเผาใส่สแลม ผมทำกับลูกชายกับเมียผมสามคน
ครับ
พอน้ำซัดตุ้มมันจะดึงทรายออกไปหมดเลย อยากให้มี
ครับ
ผมพูดตรงที่ได้เกิดทุกวันนี้มันไม่ใช่ผมโม้นะเป็นเป็นเพราะผมเอง
อืม
เพราะมันคัน มันพังตรงนี้ไม่มีตรงจุดไหน แถวนั้นมันจะดีมันจะ